แก้วแตกบ่อย ซ้อนผิดตำแหน่ง ถึงเวลาจบปัญหา Cambro Glasswasher Rack ไอเทมขายดีที่ร้านอาหารมืออาชีพเลือกใช้ เพื่อยกระดับความสะอาดในครัว rack ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีฝาปิดทำให้ต้องใช้พลาสติก wrap เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลง ส่งผลให้เสียเวลาในการจัดเก็บ และมีค่าใช้จ่ายแฝงเรื่องวัตถุสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้น หากไม่ wrap เมื่อนำกลับมาใช้งานก็ต้องล้างซ้ำอีกครั้ง ซึ่งทำให้สิ้นเปลืองทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ และเสียเวลา โดยเฉพาะระบบครัวที่ต้องการความรวดเร็ว แต่ในทางกลับกัน Cambro Glasswasher Rack ฝาปิดมิดชิดป้องกันฝุ่น เชื้อแบคทีเรีย แมลงและหนู หมดกังวลเรื่องความสะอาดระหว่างจัดเก็บแก้ว ช่วยลดการปนเปื้อนจากมือ หรือ mop ที่สัมผัสพื้นโดยตรง เข้าเครื่องล้างจานได้ทันที ทนความร้อนได้ถึง เก้าสิบสาม องศา สะอาด ประหยัดแรงงาน และประหยัดเวลาอีกด้วย มีช่องให้เลือกตามขนาดแก้ว ผลิตจาก Polypropylene เกรดพรีเมียม เบาแต่แข็งแรง ทนแรงกระแทกไม่กรอบแตกง่าย Cambro คือแบรนด์อุปกรณ์ครัวระดับโลกจากอเมริกา มีประสบการณ์กว่า เจ็ดสิบ ปีในวงการอาหาร ผ่านการรับรองมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ มั่นใจได้ในความปลอดภัยและคุณภาพระดับมืออาชีพ ใช้งานจริงในโรงแรม คาเฟ่ และร้านอาหาร พร้อมอายุการใช้งาน คุณภาพยาวนานถึง ห้า ปีค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ หรือเข้ามาที่โชว์รูม Sevenfive ได้เลยนะคะ เราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น แล้วพบกันนะคะ